สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกันหน่อยวินเนาะ
วันนี้มาพบ
วันเสาร์จ้า
วันเสาร์ที่จะได้หนึ่งหนึ่งวันนี้
มื้อนี้วันเสาร์ที่ได้เนาะที่แปดบ่วิน
วันนี้วันเสาร์ที่แปดนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากพายุขั้นเมกีคือสิผ่านไปแล้วนะครับนี่ วันนี้อากาศก็เที่ยว
ค่อนข้างแจ่มใสเนาะหังบ่แจ่มแห้ง
แมนมีแดดมีอันนี้นะครับนี่ วันนี้ก็เข้ามาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงครามอยู่เนาะน้องหนึ่งมีเลยเนาะ
แดด แม่น
อือ
โอ้ยสวยแห้ง
คักคักคัก
นะ
ครับ
วินแต่แดดบ่แจ่มก็สร้างจ้ะแต่ว่าเห็ดนี่แจ่มแจ่มจ้ะ
พอเห็ดผึ้งแดงครามอยู่ครับตัวนี้เห็ดผึ้งขาลายนะครับพุ่นนะ
แม่น
พี่
โอ้ยเงานี่ติ๊กติ๊กดอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
หกบ่อยวิน
ปิดนะครับ นะครับ
โหดแห้งเนาะ
เออ
โอ้ยบ่แม่นนี่เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งลืมนับ
นะครับ อยู่ใต้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผู้ตัวนี้
นะครับเบิ่งทางหลังเพิ่นนะครับ
เอ้ย
ก็มีเห็ดหลายอย่างหลายชนิดอยู่เนาะน้องหนึ่งมื้อนี้เทิงเห็ดกอผึ้งแดงครามเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถ้าติดตามถ้าลุ้นเบิ่งคลิปเต็มยามมื้อแลงพุ่นล่ะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ